เคาน์เตอร์แบบนี้มันสบายสบาย you know you know กูขอกระโดดเมื่อกี้ใหม่ได้ปะกูว่ากูทำได้อยู่นะกระโดดเมื่อกี้ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมิสเตอร์กูอยากเอาบอทบอลเข้า พี ซี นะเว้ยวันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่อชื่ออะไรวะ Blasphemous นั่นเอง ก็เหมือนเดิมไปหาจัดเกมเล่นๆมาเพื่อมาอัดคลิปนะ ก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูกันเลยดีกว่าไป ไหนพระเอกเราวะ ไหน ไหนพระเอกของฉัน อ๋ออยู่นี่นี่เอง เอ้ย นี่คือพระเอกอันนี้กด F เพื่อดื่มเลือด ตามนี่อะเนาะน่าจะใช่แหละ อันนี้กดเหมือนเดิม Space bar jump Shift dash เอ่อ แล้วอะไร โจมตีกดอะไร What เฮ้ย เดี๋ยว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  งอจริงใช่ไหม J กับ K J กับ K เป็นปุ่มโจมตี You kidding me งอจริงดิ โอเค ในเมื่อ J กับ K เป็นปุ่มโจมตี เออ ทืบหัวเลยด้วยยาขวดยา ลงไปข้างล่าง อ๋อ กดตัว S ค้างเพื่อลงไปข้างล่างได้ W เพื่อขึ้น โอเค understandable man แต่ที่กูงงคือการกดตัวไอไอเนี่ย อ๋อ S space bar เพื่อลงไปข้างล่าง Shift อ๋อ เพื่อ dash อันนี้คือถ้าเกิดกูเดาน่าจะเป็นที่ checkpoint ใช่หรือไม่ ใช่ ถูกแล้ว เออ ที่ checkpoint ว่ะ โคตรเท่ ตัวอะไรวะน่ะ อุ้ย อุ้ย เอา เอาไอ้เหี้ยอยู่ดีก็เจอบอส โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ มาดิ โอ้ยไอ้เหี้ย โอเค ดื่มยา ดื่มยา เออ กูดื่มยาก่อนดีกว่าไหมดื่มยาก่อนดีกว่าไหม อ่ะ ไหนตีเอ๊บ เออ ฟัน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 ไม่โดนสักนัดเลย เออ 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 อ่าโอไอโอ โอ no โอ no ฮึบ เอ้า เริ่มเกมมาได้สวย เริ่มเกมมาได้สวย ยังไม่เคยชินกับปุ่มอย่างนี้ไง ใครมันจะไปเคยชินวะ โอเค กูเข้าใจแล้วว่าแดมมันหลบได้แหละ แต่ว่ากูไม่เคยชินไง การกดตัว J กับตัว K เนี่ย วัดกูโดนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตีมาตีมา อ่าเออเออเออ หลบปึ๊บปึ๊บ ตีมาหนึ่งสองสามฮึบหนึ่งสองสาม โป่งปังหนีกระโดดฮึบแล้วก็กดตัวเจเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เออ เริ่มเริ่มแล้วกูเริ่มกูเริ่มมีความรู้แล้ว อึ๊บ ฮึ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  easy easy
E A.
easy ไหมล่ะ แหมมันแค่ต้องเคยชินกับปุ่มแค่นั้นเองอะไรวะจะไปยากอะไร เออเราสามารถกด J parry แล้วกดตัว K เพื่อเคาน์เตอร์โอ้ ลองลองดูดิ เออ เออเฮ้ย ระบบ parry เออเรียบร้อย เคาน์เตอร์มา ฝึกเคาน์เตอร์ก่อนอืม อ่าเอามามา อ่าเอามาเอามาเอามามา เออ perfect เรียบร้อย easy
E.
เอ้ checkpoint อยู่นี่ว่ะ เอลเบโรต้องเปิด map เราจะได้รู้ว่าเราไปทางไหนถูกเนาะ ตอนนี้เราอยู่ไหนเรายังไม่รู้เลยเนี่ย โอเคกูเดินตรงอย่างเดียวเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ยแรงแท้ แรงแท้อะไรวะเนี่ยโอเคกูไป ท่านผู้ชมไอ้เมื่อกี้ตอนที่กดกำลังจะกดตัว J กลายว่ากดตัว K นิ้วกูไปเผลอไปข้ามอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้ย my god เอากูกูไปด้านหลังไม่ได้กูไปด้านหลังไม่ได้ Come on Come on เออเคาน์เตอร์ อีกรอบหนึ่ง เออเคาน์เตอร์เรียบร้อยครับ เออ โอ้ยกูไม่น่าเข้าใกล้เลย แล้วต้องอย่าลืมว่ากดตัว S มันคือหมอบไหมเนี่ยดูดิ ต้องจำไว้กดตัว S เพื่อหมอบ มีทางลงไปกว่านี้อีกไหม มันต้องมีอะไรให้ค้นอยู่เยอะแยะแหละ โอเคที่ไม่ใช่อย่างเงี้ย อ่ะกระโดด กระโดดสิรออะไรอ่ะ เมื่อกี้มันไม่กระโดดให้อ่ะ โอ้ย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 อันนี้อันนี้กูแดนรัวๆเลยเดี๋ยวกูตายละใกล้ตายละใกล้ตายละอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวกูต้องการ checkpoint ด่วนๆเลย อ๋อเราสามารถกดตัว K เพื่อใส่กับไม้นี้แล้วก็ขึ้นไป เฮิบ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 โอเค เออ checkpoint อยู่นี่ดิวะ Sticky key เช็ค แง่น เดี๋ยวสักวันกูจะปรับ sticky key ให้แบบไม่มีให้เหลือเลย โอเคเรามาตรงนี้กันต่อเรามาตรงนี้กันต่อ เคาน์เตอร์ ฟัน เคาน์เตอร์แล้วก็ฟันอีกที เย้ เฮิบเฮิบเฮิบตัวเหี้ยอะไรอยู่ข้างล่างวะ เอ้ยเลิกปาหินก่อนได้ไหม เลิกก่อน กูกะถูกแล้วนะ มาดิอืมหนึ่งที อืมอีกหนึ่งที เอออีกหนึ่งที ฮึบ easy เคาน์เตอร์แบบนี้มันสบายสบาย you know you know กูขอกระโดดเมื่อกี้ใหม่ได้ปะกูว่ากูทำได้อยู่นะกระโดดเมื่อกี้ กูคิดใหม่แล้วกันกูว่ากูทำไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย อ่ะ checkpoint เฮ้ย ตรงนี้ก็มี checkpoint อ่ะนะ I see I see ทำไม checkpoint มันรู้สึกเหมือนทางมันไกลขึ้นเรื่อยๆ ว้าว
One eternity later.
โทษทีเมื่อกี้ไปโดนยกของมา กูไม่รู้กูจะ up skill ยังไงได้เนี่ย เราต้องเก็บ soul ไปเรื่อยๆเหมือนเราต้องเก็บ soul ไปเรื่อยๆเลยแล้วมันมีประมาณสักพันหนึ่งแล้วมันเริ่มทำให้แบบไอ้นี่แล้วเนี่ย เพิ่ม อ่าอ่าอ่า อ่า เคาน์เตอร์เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เออ เออเออเออ เอิบเอิบเพิ่ม เพิ่มเพิ่ม โอเค ฆ่าได้สบายบือ อืม เรียบร้อยแล้วได้เปิดทางตรงนี้แล้วถ้าเกิดเราตายเราจะได้แบบลงมาข้างล่างได้อี แล้วเราต้องลงไปข้างล่างอีกใช่ไหม เออเรียบร้อย เปิดประตูอย่างว่องไวเลย <laughs> โอเคถ้าเกิดเราตายเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรละ โอ้ยไอ้เหี้ยเกือบเคาน์เตอร์ไม่ทันอย่าบอกแล้วกูกดตัวอะไรผิดอีกแล้วเนี่ย ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็จะเจอผีสองตัวแล้วเราก็จะไปทะลุ speedrun เฮ้บกับดักตรงนี้มันง่ายๆแค่เราต้องกระโดดลงไปแบบรวดเร็วไวเอื้อเรียบร้อยกูตาย ยัง ยังไม่ตาย sticky key มันทำพิษกูอีกแล้วโอ้ย sticky key เอ้ย เดี๋ยวเรามาทางนี้ดิ ทางนี้มันคืออะไร โอ้ โอ้ what the fuck is that อ๋อ โอเค อุ้ยอุ้ยมันเสกไม้ได้ด้วยอ๋อฮะ อ๋อฮะ
Falcon Punch!
อืม อืม โอเค โอเค กูพยายามแล้ว กูพยายามแล้ว กูดูดิว่าท่าท่าแต่ละท่ามันจะเคาน์เตอร์ได้หรือเปล่า กูกลัวจังเลยในเมื่อตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้ มันพูด อ๋อ มีตัวช่วย มีตัวช่วย เอาเอามันแปลงร่าง อุ้ย เอาเอากูโดนฟาด กูโดนฟาด บอสตัวนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย the fuck เราต้องลืมเวลาเราถึงตรงนี้ปุ๊บ เราต้องดูไอ้เหี้ยท่าโจมตีแต่ละอันอีก ท่าโจมตี โจมตีแต่ละอัน เราต้องลืมว่าเราสามารถเคาน์เตอร์ท่าแต่ละอันได้เพื่อแบบจากการลด damage หน่อยอะ เออ เออ อย่างนี้ อย่างนี้ เออ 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 เอิบเฮิบเฮิบเฮิบเออ อ้าว กูโดนอีก โอเค เฮิบเฮิบเออ เคาน์เตอร์ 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 เฮิบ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 เคาน์เตอร์ เฮิบเฮิบเฮิบเคาน์เตอร์อีกใหญ่ dash เข้าอึบอึบฮึบเคาน์เตอร์ ฮึบฮึบฮึบ เออ dash เข้า เออเออฮึบเคาน์เตอร์ ฮึบฮึบชาร์จตัวเอง เออ dash เฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน มันจะทุบ อุ้ย กี่อันวะสี่ต้นห้าต้นเลยเหรอ อ่า เฮิบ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 เคาน์เตอร์เฮิบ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 เคาน์เตอร์ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบเตะฮึบ dash เข้า เออ easy อืม super duper อี
E.
ต้องขอบคุณคนช่วยฮิวเลยเนี่ยเมื่อกี้ ถ้าเกิดกูไม่ได้บอกให้ขอยาซินนี่กูตายหาไปแล้วนะ What the fuck is that เอาล่ะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ Blasphemous นะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเหมือนเดิมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้คนอื่นเห็นด้วยแล้วกันจะเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับ Blasphemous เป็น part ต่อไป หรือเกมอะไรก็ไม่รู้พอเล่นมั่วไปหมดเลย โอเค บ๊ายบาย Adios ครับท่านผู้ชมทุกคน ไป